สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้
อะไรหรอ
แม่มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ เรามาแยกขยะให้เพื่อนๆดูกันดีกว่า
นี่ไงขยะ
ใช่ อันนี้คือกล่องชุดเรียนรู้ฝึกการแยกขยะนะคะ
วีอาร์ติมตังกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
นี่อ่าติมตังเปิดกล่องเลย
ดู
ว้าว ข้างในมีอะไรบ้าง
กล่องกล่อง
อ่านี้มีถังขยะน้อยใช่ไหมคะ นี่ใน
ก็
ในกล่องก็จะมีถังขยะน้อยนะ
คู่มือคู่มือ นี่แล้วก็คู่มือมีสี่อันนะคะทุกคน
นี่ นี่แล้วก็คู่มือการแยกขยะนะคะ
เออมีสี่อันหนึ่งสองสาม
ไหน และ และไหนขยะของเราอยู่ไหนเฮ้ยในนี้มีไหม
ไม่มี
ไม่มี ในนี้มีไหมนี่ไง
เอ้ยมี
อันนี้คือขยะของเรานะ ที่เราจะแยกใส่ในถังขยะน้อยของเรานะ อันนี้เขาจะมีชุดเรียนรู้ฝึกการแยกขยะเขาจะมีอุปกรณ์มาให้เรานะ มีถังขยะสี่แบบนะคะสี่สีสี่แบบเลย
นี่
แล้วก็มีการ์ดขยะนะคะสี่ประเภท ในนี้จำนวนหนึ่งร้อยสิบสอง สิบสองแผ่นนะคะ
โอ
และเราก็จะมาแยกขยะกันตามสีของถังขยะนะ
้ เอ๊ะจะใส่หมดไหมเนี่ย
ใส่หมดสิ น่าเรามาดูกันดีกว่าว่าถังขยะแต่ละสีเนี่ยคือขยะอะไร สีน้ำเงินคือขยะอะไรลูก
ขยะทั่วไป
อ่า ขยะทั่วไป ขยะทั่วไปนี่ก็มีพวกอะไร ขยะทั่วไปเป็นขยะที่ปนเปื้อนกับเศษอาหารแล้วนะคะ แล้วก็ไม่คุ้มค่าต่อการนำมารีไซเคิลใหม่แล้วเนาะ คือต้องใส่สีน้ำเงินใช่ไหมคะ อ่า สีเหลืองคือถังขยะรีไซเคิล สีรีไซเคิลนี่คือเอากลับมาใช้ใหม่ได้ใช่ไหม เขา
ใช่ค่ะ
เขาจะเอาหลอมแล้วก็เอากลับมาใช้ใหม่ ต่อไปเป็นขยะอะไร
เปียก
ขยะเปียกคือพวกเศษอาหารต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า ต่อไปขยะสีแดงคืออะไร
ขยะอันตราย
ถังขยะสีแดงคือถังขยะอันตรายนะ อ่า แล้วแม่ก็จะถามนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าขยะทั่วไปเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราจะต้องใส่ในถังขยะ
ไม้กวาด
อ่า ไม้กวาดถูกต้องลูก แล้วก็ขยะอะไรอีก
ตะเกียบไม้
อ่า ตะเกียบไม้ถูกต้อง แล้วก็อะไรอีก
กระดาษ
อ่า กระดาษถูกต้อง และอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง
ถุงพลาสติก
โอเค ถูกต้องค่ะ ถุงพลาสติก แล้วก็กระดาษชำระอะไรพวกนี้ก็คือขยะทั่วไปเนาะ อ่าเด็กๆรู้ไหมคะว่าถังขยะสีเหลืองเนี่ยคือถังขยะรีไซเคิลใช่ไหมคะ
นี่สาม ใช่
รีไซเคิลคือการที่เขาเอาไปทิ้งแล้วเขาก็เอาไปทำการหลอมละลายแล้วก็เอาไปผลิตเป็นอ่า
ที่ใหม่ของชิ้นใหม่
ใช่เป็นของชิ้นใหม่เกิดขึ้นเนาะและเด็กๆรู้ไหมคะว่าถังขยะสีเหลืองเนี่ยเราจะต้องใส่อะไรลงไป
ตุ๊กตากล่องนม
อ้าวตุ๊กตากล่องนมถูกต้อง
แล้วก็ ช้อน
ช้อนพลาสติก
ขวดน้ำพลาสติก
อ่าขวดน้ำพลาสติกเก่งมากค่ะต่อไปขยะเปียกสีเขียวถังขยะนี้คือถังขยะเปียกที่เราใส่เศษอาหารต่างๆเนาะแล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าเราจะต้องใส่อะไรลงไป
กาแฟ ช็อกโกแลต
อ่าถูกต้องแล้วอะไรอีกอะไรอีก
เปลือกกล้วย
อ่าถูกต้องเปลือกกล้วย
กล้วย เปลือกไข่
เปลือกไข่ถูกต้อง เขาเอาไปหมักเป็นปุ๋ยชีวภาพได้นะคะต่อไปถังขยะสีแดง ถังขยะสีแดงนี่คือถังขยะอันตราย
อันตรา ยอันตรายมาก เอิมฮะถ้า อันไหนแบบ พวกไฟแช็กอะไรพวกนั้นใช่ไหมห้ามเข้าใกล้เลยเพราะว่ามันอันตราย
ใช่เป็นถังขยะอันตรายนะก็คือเขาจะต้องเอาไปทำลายอย่างถูกต้องเนาะอ่าเด็กๆรู้ไหมคะว่าขยะอันตรายมีอะไรบ้าง
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่รถยนต์นะคะถูกต้อง
ก็กระป๋องสี
กระป๋องสีถูกต้องค่ะ
กระป๋องสเปรย์
อะไรอีก
แล้วก็ไฟแช็กไฟแช็ก
ไฟแช็กถูกต้อง
อะไรอีกอันหนึ่ง
อะไรอีกอะอะไรอีก
ปากกาสี
โอเคถูกต้องค่ะปากกาสีต่างๆเนาะก็คือเป็นขยะที่เขาจะต้องเอาไปทำลายนะคะกลับมาใช้ใหม่ไม่ได้แล้ว นี่แล้วเราก็เอาการ์ดต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยค่ะคือการ์ดขยะเนาะทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสองชิ้นนะคะ
โอ
เอาอ้อกมาแล้วเพื่อให้เพื่อนๆได้รู้ไปพร้อมกับติมกะตังนะคะว่าขยะแต่ละอย่างเนี่ยเราจะต้องใส่ให้ลงถังอะไร
หมวก
แน่
ใช่ไหม
ไม่เต็มเลย เนี่ยค่ะแล้วเขาก็จะมีคู่มือเนาะขยะแต่ละประเภทเนี่ยเราจะต้องใส่ลงในสีอะไรเนาะมีทั้งสีเขียวสีน้ำเงินสีแดงสีเหลืองนะคะให้ดูว่าเป็นขยะประเภทไหนเนาะ
ทุกคนอันนี้ขยะอะไรอ่ะ
เอ้าอันนี้คือขยะอะไร
ขยะหมาปิกาจู
ขยะหมา <laughs> ขยะอะไร
ใส่ไว้เลย ขยะใส่นี้เพราะว่ามันสีเหลือง
ตุ๊กตาใช่ไหมตุ๊กตาต้องเป็นขยะ
ขยะ รีไซเคิล รีไซเคิล
รีไซเคิลถูกต้องค่ะ
โอเคทุกคนมาใส่กันเลย
ใส่ไม่ได้
นี่ไงนี่ไง อืม
โอ้โหหมาปิกาจูตัวใหญ่กว่าถังขยะอีกอะดิอ่ะ
โอ้โห กินเยอะไงใช่น้องกินเยอะ
โอ้โห
ทุกคนเรามาเรื่องอะไรกันเนี่ย
อืมอ่าต่อไปนะคะต่อไปแม่จะ ให้ติมกะตังช่วยกันนะบอกว่าขยะแต่ละประเภทเนี่ยเราจะต้องเอาไปใส่ในถังขยะสีอะไร
เคได้แล้วครับ
อ่า ถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
แม่ครับเอิมแล้วขยะนี้คือขยะอะไร
อันนี้คืออะไร
หินปุ๋ย
อันนี้คืออิฐลูก
อิฐเหรอ
ใช่ ก้อนอิฐนะคะที่เขามาทำเป็นก่อบ้านใช่ไหมก่อเป็นห้องต่างๆ
ก่อบ้านแบบนี้เหรอ
ใช่ อิฐนี่จะต้องใส่ลงไปในถังขยะสีอะไร
แดง
ในนี้นะคะเขาจะบอกอยู่ว่าก้อนอิฐอยู่ในถังขยะสีน้ำเงินนะคะ
น้ำเงินอันนี้
ใช่ก้อนอิฐอยู่ในถังขยะสีน้ำเงินใส่ลงไปเล
ติดป้ายเลย
ย คือขยะ
ทั่วไป
ทั่วไปถูกต้องต่อไปเป็นอะไร
ขยะอันตราย
อันไหนอันนี้คือ
เอ้ยขยะเปียก
อันนี้คือไหนไหนไหนช่วยเพื่อนๆดูก่อนอันนี้คือก้างปลานะคะต้องอยู่ใน
ขยะเปียก
ขยะเปียกสี
เขียว
เขียวถูกต้องต่อไป
ขวดเจล
ไหนดูดิให้เพื่อนๆดูก่อนอันนี้คือขวดแอลกอฮอล์ต้องอยู่ในถังขยะสี
แดงแดง
แดงถูกต้อง
แดงเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นขยะอันตราย
อันตรายมากอันตรายตรงไหน
ใช่ นี่ขวดแอลกอฮอล์นะคะที่พี่ติมจับได้อยู่ใน ถังขยะสีแดงนะเป็นแอลกอฮอล์เป็นสารไวไฟและปะทุได้ง่ายนะคะต้องอยู่ในถังขยะสี
แดง
แดงถูกต้องต่อไป
หอย
เปลือกหอยเปลือกหอยนะคะต้องอยู่ในถังขยะสี
เขียว
ไม่ใช่
เหลือง
ไม่ใช่
น้ำเงิน
น้ำเงินถูกต้องค่ะนี่นะคะเปลือกหอยต้องอยู่ใน ถังขยะสีน้ำเงินเพราะเปลือกหอยเนี่ยไม่สามารถย่อยสลายได้ง่ายจึงต้องทิ้งในถังขยะทั่วไป ต่อไปตามพี่ติม
เดี๋ยวหนูจับฉลาก หนึ่งสองสาม
ต่อไป
มะเขือม่วง
มะเขือม่วงคือขยะ
รีไซเคิล
ขยะเปียกถูกต้องค่ะไม่ใช่รีไซเคิลนะ สี
เขียว
เขียวนะคะ ต่อไปตานับตัง เขาเลือกแล้วค่ะ เขาสุ่มเลือกแล้วค่ะเขาจะได้อะไร เขาจะได้
ถ้าจะเป็นหอย
ไหน
อะไรอ่ะ
เขาได้
อะไรอ่ะ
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 ไหน เอามาใกล้ๆเพื่อนๆดู
มีครับ
อันนี้คือถ่านกระดุม
ขยะ ฮะ
โอ้ถ่านกระดุมนี่ต้องเป็นขยะ
อัน
ถ่านกระดุมก็คือถ่านนะลูกถ่านที่เอาไว้ใส่นาฬิกาค่ะที่เอาไว้ใส่ของเล่นนะลูก เป็นถ่านที่อันตราย
อ้าวต้องไปเอาขยะ
เอ๊ะไม่ใช่ขยะเปียกนะคะเป็นถ่านอันตราย เป็นถ่านอันตรายนะคะ ถ่านกระดุมคือถังขยะสี
แด
สีแดงถ่านกระดุมคือมีส่วนผสมของสารปลอดซึ่งสามารถ
ง
ส่งผลต่อสุขภาพอ่าต่อไปตาพี่ติมพี่ติมเลือก
เออ มะเขือเท
โอ้
ศ
มะเขือเทศมะเขือเทศคือ
ต้ม
ผักผลไม้ใช่ไหม
แช่
เราจะต้องใส่ในขยะ
เปียก
อ่าขยะเปียกสี เขีย
เขียว
วถูกต้องนะคะ ต่อไปนับตัง นับตังขยะอะไร เขาจะได้การ์ดขยะอะไร
อุ๊ยปู
อุ้ยปู เอ้ยให้เพื่อนๆดูซิเปลือกปูนะคะเปลือกปูต้องอยู่ในสี ถังขยะสี สี สี
เขียว
เขียวถูกต้องค่ะเพราะเป็น ขยะเปียกเป็นเศษอาหารนะคะ
เปียกตังนึกว่า อันตรายทุกคนครับตังนึกว่าอันตรายเพราะว่ามันมันสีแดงเหมือนกันเลย
อ๋อไม่ใช่ค่ะเปลือกปูนี่ก็คือ นี่ เปลือกปูนี่สามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพและสามารถนำไปหมักเป็นปุ๋ยชีวภาพได้นะคะอ่าต่อไปตาพี่ติมนะคะพี่ติมเขาจะจับได้ขยะอะไร
น้ำเงินเปล่า
เราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านี่เขาจับได้แล้วต่ออันนี้คือขยะ
อันนี้ดีไหม น้ำลาย
หนังสือพิมพ์
น้ำซุปเปียม
หนังสือพิมพ์จะต้องอยู่ในถังขยะสี เหลืองถูกต้องค่ะเป็นขยะรีไซเคิลนะคะ
แดง
หนังสือพิมพ์คือหนังสือ ที่จะถูกนำไปกำจัดหมึกที่ปนเปื้อนออกแล้วนำไปผลิตเป็นเยื่อกระดาษใหม่สามารถนำไปผลิตสินค้าที่ทำมาจากกระดาษต่อไป ต่อไปนับตั้ง แน่เขาจับไว้แล้วนะคะ อันนี้คือขยะ ไหนไหนให้เพื่อนๆดู
ขวดพลาสติก
ขวดแก้วอ่านับตังจับได้ขวดแก้วนะคะขวดแก้วก็ต้องเป็นขยะ แอดแอด ถูกต้องค่ะ เป็นขยะรีไซเคิลต้องเป็นสี ถังขยะสี
เหลือง
ถูกต้องขวดแก้วคือถังขยะสีเหลืองนะคะเป็นขยะรีไซเคิล นี่ ขวดแก้วนะคะส่งไปที่โรงงานผลิตแก้วเพื่อหลอมและนำไปผลิตอีกครั้งนะคะ แม่จะให้ติมกะตังค์เล่นเกมทายว่า ถ้าแม่จับการ์ดขึ้นมาหนึ่งชิ้นแล้วเป็นขยะอะไรที่จะต้องลงไปในถังขยะสีไหน เอามาเริ่มกันดีกว่า นี่
เฮ้ยช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตต้องอยู่ในถังขยะสี
เขียว
เขียวถูกไหม
ถูก
ถูกไหม
ถูกถูก
เรามาร่วมลุ้นกันดีกว่าจะถูกหรือเปล่า ช็อกโกแลต สีเขียวถูกต้องนะคะ สามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพและสามารถนำไปหมักเป็นปุ๋ยได้นะ ไหนเอาลงถังก่อนลงถังเลยลงถังเลย
ลงถัง กิ่ง
ต่อไปเป็น อันไหนดีอันไหนดีอันไหนดี อันไหนดีอันนี้ดีกว่า เป็น
หนึ่ง
หน้ากากอนามัยนะคะ
สีเหลืองเหลืองเหลือง
นะ ไม่ใช่ หน้ากากอนามัยต้องอยู่ในขยะ
เหลือง
ไม่ใช่
น้ำเงิน
ไม่ใช่แอด หน้ากากอนามัยต้องอยู่ในถังขยะสิใช่แล้วหน้ากากอนามัยคือ ขยะอันตรายนะคะเพื่อนๆเอาผิดอันไม่ใช่
อันตรายผิดอัน
นี่
นี่
หน้ากาก อนามัยต้องอยู่ในถังขยะสีแดงใส่ลงไปเลย หน้ากากอนามัยนะคะขยะ ที่มาจากการรักษาพยาบาลควรระวังเพราะอาจมีเชื้อโรคที่ก่อให้เกิดการแพร่เชื้อได้
เชื้อสามารถจะโควิดได้เลย
ว้าว ใช่แล้วอ่าต่อ
ทุกคนต้องระวังด้วยนะแต่ถึงใส่แมสก็ต้องระวังโควิดเพราะว่าแมสก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งแหละแต่ว่าไม่ได้ป้องกันได้ถึงขนาดโควิดเข้ามาในร่างกายไม่ได้
ใช่
สายพันธุ์เยอะ
ใช่สายพันธุ์เขาเยอะมากเลยเนาะเราจะต้องระวังไว้ต่อไป อ่าตอนนี้เราย้ายที่แล้วนะคะเพราะว่าตรงนู้นน่ะมืดแล้วเนาะมืดแล้ว
มืดแล้วแล้วก็ ร้อนแล้ว
ใช่แล้วก็ยุงกัดด้วยเราก็เลยย้ายเข้ามาข้างในบ้านแล้วนะคะแกต่อไป
ใช่
เราจะแม่จะเลือก
ตุ้มตุ้ม
จะ
ตุ้มตุ้ม
เลือกขยะอะไร นี่ นี่คือ
เดียว
ฟองนำ
ฟอ้งน้ำ
ฟองน้ำคือขยะอะไร
นี่นี่นี่
ฟองน้ำคือขยะอะไร
ขยะเปียก รีไซเคิล ไม่ใช่ ขยะทั่วไปเอ้ย รีไซเคิล
ฟองน้ำคือขยะ พี่
รีไซเคิล
พี่เต็มถูกต้องนะคะ
เย้
ต่อไปนะคะแม่จะให้ติมกะตังเล่นเกมนะ แล้วใครยกมือได้ก่อนคนนั้นจะต้องได้ตอบก่อนนะคะแต่ถ้าทายผิดก็จะต้องให้อีกคนนึงเป็นคนตอบแล้วก็ใส่ลงไปในถังนะ
ก็จะได้คะแนนหนึ่งคะแนนด้วย
ใช่แล้วเราไปเริ่มกันดีกว่า แม่จะจับอัน อัน
โอ้
นี้ นี่อันนี้คือชามนะคะ ชาชามนะคะ
จับที่หูจับที่หู
อ่าจับที่หูจับที่หู ชามคือขยะอะไร จับที่หูจับที่หู หนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสาม พี่เต็มก่อนนะคะ ชามคือขยะ
สีเหลืองค่ะ
แอดแอดผิดนะคะ
น้ำเงินน้ำเงิน
น้ำเงินถูกต้องชามคืออ่าหน้าตาไป
น้ำเงิน มา มา
หน้าตาไปใส่เลยในถังขยะ
ไว้ก่อน
ทั่วไปนะคะ นี่ชามคือเซรามิกเป็นวัตถุทนความร้อนและไม่สามารถเผาทำลายได้ ต้องทำให้แตกละเอียดแล้วนำไปฝังกลบใหม่นะ
สองคนคือฝังให้มันทุกคนคะ
ก็คือใช่ก็คือฝังลงไปในดินนะลูกนับตังได้หนึ่งคะแน
เย
น
้
เย้ ต่อไป
ทุกคนทุกคน
เป็น
แค่นี้เรื่องจิ๊บจิ๊บ
อืมจิ๊บจิ๊บต่อไปเป็น นี
ได้จากที่หู
่ ยาทาเล็บที่หมดอายุแล้วนะคะยาทาเล็บที่หมดอายุแล้ว เด็กๆจะตอบได้ไหมมาช่วยกันลุ้นดีกว่า หนึ่งสองสาม เอาไหมหนึ่งสองสาม เอาไหมหนึ่งสองสาม โอ้โห พร้อมกันเลยอ่ะหนึ่งสองสามพี่ติมก่อนนะคะ
ไม่เมื่อกี้จังแบบ
พี่ติมก่อนนะคะพี่ติมว่ายาทาเล็บที่หมดอายุแล้วต้องเป็นขยะประเภทไหนคะ
ประเภทอันตราย
ถูกต้องค่ะ
นึกว่าเป็นวันนี้
ยา อ่าเอาไปใส่เลยเอาไปใส่ลงถังเลย
โอ้โห ปัดโท
ยาทาเล็บต้องอยู่ในถังขยะสีแดงขยะอันตรายนะคะ เพราะยาทาเล็บที่หมดอายุแล้วเป็นยาทาเล็บประกอบด้วยสารเคมีมากมายรวมถึงสีของยาทาเล็บสามารถส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมได้เนาะนี้พี่ติมได้หนึ่งคะแน
ทุกคนอันนี้ขยะอะไรอ่ะ
น เย้ อันนี้ขยะ อันนี้ขยะลายเต็ม
ขยะตัง
ขยะตัง
ขยะอันตราย
อ่า
อันนี้ก็ขยะ
อันนี้ก็ขยะอะไรขยะอันตรายเหมือนกันป่ะอ๋อขยะเต็มต่อไป
ขยะเต็ม
คะแนนที่สามใครจะได้ไป คะแนนที่สามใครจะย้ายไปนะจับหูไว้นะจับหูไว้
จับหูก่อน
ว้าวปากกาสี
อันนี้ตั้งรู้อันนี้ตั้งรู้อันนี้หนูก็รู้
น้ำ ปากกาสีน้ำใครจะได้คะแนนนี้ไป หนึ่ง สอง ยัง หนึ่งสองสาม พี่ตีมอีกแล้วนะคะ มีภาพประกอบนะ
ขอยกเลิกขออีกเลิกยกเลิกก่อน
มีภาพประกอบนะพี่ตีมปากกาสีน้ำเนี่ยจะต้องใส่ลงไปในถังขยะสีอะไร
เอ้ ยตัง
ต้องอยู่ในถังขยะสี
แดงอันตราย
ใช่ สีอันตรายสีแดงนะคะ เอาไปใส่เลยใส่เล
มา ตุ๊บ
ย
หนูได้คะแนนที่สองแล้ว
ตอนนี้ ใส่เลย ปากกาสีนะคะเป็นสารเคมีที่ตกค้างในด้ามปากกาบางชนิดอาจส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมได้เนาะ พี่ติมได้หนึ่งคะแน
ได้สองคะแนนแต่ไม่แค่หนึ่งคะแนน
น มาพี่ติมได้สองคะแนนแล้วนะคะนับตังได้หนึ่งคะแนนอยู่เลยอ่าต่อไปนะคะตอนนี้ใครจะได้คะแนนไป
จับที่หู
เราเพื่อนๆมาช่วยลุ้นกันดีกว่า
จับที่หู
จับที่หูจับที่หูนะจับที่หูจับที่หูนะ
ไม่เอาละ
นี่อันนี้ยากนะคะอันนี้คือแปรงแต่งหน้านะ
แต่งหน้า
ใช่คะแนนที่สี่เนี่ยยากมากเลย
เฮ้ยหนูรู้เอ้ยต้องรู้
ดูสิว่าใครจะได้คะแนนนี้ไปแล้วคือขยะประเภทไหน เพื่อนๆช่วยลุ้นนะคะ หนึ่งสองสาม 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 แม่ว่านะเรามาเป่ายิงฉุบดีกว่า <laughs> เอาว่าว่าเขาอ่ายกพร้อมกันเลยนะคะ
เดี๋ยวไปกระเป๋ายิงชุบ
นะนับตังก่อนนะ แปรงแต่งหน้าเนี่ยเราจะต้องเอาไปอยู่ในขยะอะไร แปรงแต่งหน้าอยู่ในขยะอะไร
เฮ้ยต้องดูสี
ห้ามดูห้ามดูห้ามดูนะแปรงแต่งหน้าอยู่ในขยะอะไรตอบก่อน
น้ำเงิน
ถูกต้องค่ะ แปรงแต่งหน้าต้องอยู่ในถังขยะสีน้ำเงินเป็นขยะทั่วไปนะคะเพราะแปรงแต่งหน้าเนี่ย แปรงที่ผลิตมาจากขนเทียมและไม้นะคะก็คือขยะทั่วไปเนาะอ่าตานี้นับตังได้หนึ่งคะแนนรวมเป็นสองคะแนนเท่าติมแล้วนะคะ
เหลืออีกเหลืออีกครั้งเดียว
ใช่เหลืออีกหนึ่ง
ทุกคนครับเอิมสองบวกสองได้สี่
<laughs> อ่าต่อไปนะคะต่อไปนะคะตาสุดท้ายแล้วนะดูสิว่าเขาจะตอบกันถูกไหม นี่ อุ๊ย
วิตังรู้
ไม่ได้ไม่ได้ อันเนี้ยนับตังรู้ ปิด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 ไหม
โอ้ อะไรเนี่ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอฮะ
เอายากยากหน่อยยากยากหน่อย อุ๊ย
อุ้ย
ได้แล้ว
รู้ตังรู้
เสื้อผ้าสกปรก เสื้อผ้าสกปรกนี้ ใครจะได้คะแนนนี้ไป
ไป ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ไม่ไม่
อ่า
ขอเอาไว้ขอไว้
พี่ติมนะคะ
ขอไว้
อ่าพี่ติมนะคะ ดูซิว่าพี่ติมจะตอบถูกไหม เสื้อผ้าสกปรกเนี่ยเราจะต้องเอาใส่ในถังขยะสีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองเพื่อนๆว่าถูกไหม
ถูก
ผิดค่ะแอแอด ผิดนะคะ ไม่ใช่ขยะรีไซเคิลนะคะ
สีสีเหลือง
โอ้น้ำตาลก็ตอบผิดไม่ใช่
สีเขียว
โอ้ ไม่ใช่ค่ะ
นี่
เออเรามาช่วยกันตอบนะ เสื้อผ้าสกปรกเนี่ยคือขยะทั่วไปนะคะเพื่อนๆ เสื้อผ้าสกปรกอาจมีคราบและการ
เฮ้ย
เปื่อยยุ่ยไม่สามารถนำกลับมาใช้อีกครั้งได้นะ เขาจะต้องอยู่ในถังขยะสีน้ำเงินนะคะ อ่า คำถามนี้ไม่มีใครได้คะแนนไปนะ
ต้องเอาใหม
อ่า อีกคำถามหนึ่
่
ง ดูซิว่าใครจะได้คะแนนสุดท้ายไปนะ เอายากๆหน่อย ยากๆหน่อย
วิขอยาก
อุ้ย
ๆวิแม่รู้รู้
ถ่านอันคลาย ถ่านอันคลายเนี่ยจะต้องอยู่ในถังขยะสีไหน
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
แต่นับตังนะคะ เขาจะต้องอยู่ในขยะ
แดง
แดงอันตรายถูกต้องตอนนี้นับตังชนะนะคะ
ก็ไม่เท่าไหร่อะค่ะ เอ๊ะเขียนปาก
อ่า ถ่านอันคลายนะคะ เป็นถ่าน ภายในเนี่ยมีส่วนผสมของสารเคมีต่างๆบรรจุอยู่ในอยู่ในถ่านนี้มากมายเลยนะคะ เป็นขยะอันตรายต้องอยู่ในสีแดงเนาะ นี่
กาวอยู่ตรงไหนอะ
เด็กๆช่วยกันต่อนะคะ ว่า
อ๋อกาวอยู่ตรงขยะ
การขยะอะไรต้องอยู่ในถังขยะอะไรนะ
ดูดิ จุกจิกจุกจิกข้าวโพด
เพื่อนๆคอยดูนะคะว่าเขาถูกไหม
เดี๋ยว ตั้งอันนี้อันนี้ก็ เดี๋ยวนี้เขาจะสีดู
นี่
นี่หน่อย ตั้งกับกับหัวข้าวโพด
โอ้แพทย์ต้องอยู่ในขยะอันตราย
อันตรายเหรอคะไหนอ่ะ
ใช่ อันนั้นคืออะไร
ไหนอ่ะ
สุขภัณฑ์อยู่ในขยะทั่วไป
ไหนเอาไว้อุปกรณ์การแพทย์อ่ะ
ขยะอันตราย
อันตรายมันอันตรายตรงไหน
ขอดูเฉลยหน่อยได้ไหมคะ
อื อันนี้อันตรายใช่ไหม
ใช่ใช่นี่นะคะและเราก็ช่วยกันจัดเรียงนะว่าขยะ อะไรต้องอยู่ในหมวดขยะอะไรตามที่เขาให้มานะคะนี่คือขยะทั่วไปนะ
อันนี้ขยะอันตรายเหรอ
ใช่ อันนี้คือขยะอันตรายนะคะเพื่อนๆ
อันตราย ทุกคนต้องอยากรู้ อันนี้มันอันตรายตรงไหน
อ้าวเข็มฉีดยาเข็มฉีดยาเป็นขยะอันตรายตรงไหนนับตังเขาข้องใจนะคะเข็มฉีดยาคือขยะที่มาจากการรักษาพยาบาลควรระวังเพราะอาจมีเชื้อโรคที่ก่อให้เกิดการแพร่เชื้อได้ อ่า
ประโยชน์ในการเล่นกิจกรรมการแยกขยะในครั้งนี้นะคะ
เป็นการฝึกการเรียนรู้ในการจำแนกขยะเนาะ
เอาขยะลงถังไหน
ใช
จะได้รักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็เอิ่มโลกของเราที่ไม่ให้เปิดเปื้อนเลอะ
่ อ่าแล้วก็ส่งกลิ่นด้วยใช่ไหมคะเป็นการรักโลกเนาะใช่แล้วก็เป็นการให้เด็กๆได้รู้ว่าเราควรจำแนกขยะเนี่ยเข้าไปในถังสีอะไรเพื่อเป็นการง่ายต่อเจ้าหน้าที่ที่เขาจะเก็บขยะลงไป
ใช่แล้วก็กลิ่นเหม็น ใช่ วันหนึ่งเขาเหนื่อยมากเลยนะ
ใช่แล้วก็ช่วยลดปริมาณขยะและการสิ้นเปลืองพลังงานและทรัพยากรด้วยนะคะ
ทรัพยากรจะได้ไม่
อยู่กับเราเยอะๆ
เยอะแล้วก็
เอาไว้ใช้ประโยชน์ได้อีกนานๆ
ใช่ แล้วเราก็เอาไว้ให้เรากินข้าวกินอะไรด้วย
อ่าไว้ให้รุ่นหลังๆต่อไปได้ใช้ได้ได้อยู่เนาะและเราก็ต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ด้วยใช่ไหมถ้างั้นวันนี้เราจะต้อง
ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง We Are Tim&Tang ด้วยนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย
อมอมอมแล้วก็บ๊ายบาย อมอมอม
เอาลงถังเอาลงถัง
ลงถัง ถงถังถังถัง
เอาลงถังดีกว่าเอาลงถังตามตามสีนะ
กองเลย